วันนี้มานานะคะ มาเที่ยวนาบรรยากาศดี มาสอนหยัง เอาปลาค่อบ่ เดี๋ยวเรามาดูกันมีปลาอะไรบ้าง
อุ้ย ไงอยู่ในนั้น
อันนี้เตาถ่านของน้าจงน้าพง อยู่นี่ปลานิลกับมีบ่ อุ้ย ปลาค่อ นั่นเจอแล้ว ปลาค่อหนึ่งตัวแล้วเจอแล้วเห็นนี่
อู้
โอ้ ปลานิลคือใหญ่แท้ เออ ปลาเผามื้อแลง ปลาเผา ปลาเผา
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่มาเอากระสอบมาใส่เร็วๆ เดี๋ยวไปเก็บปลาฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน มาดูสภาพ ปลาค่อใหญ่ และปลานิลตัวนั้นตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยได้นี่ เดี๋ยวให้พี่มาเอากระสอบมาใส่ เอากระสอบใส่ ขุดลงไปไต่ๆ พุ่น อ้า มันจะตกน้ำ ตกน้ำ ตกน้ำ
เอ้า ไปใส่อะไรเงี้ยเล็ก
นี่ดิ นี่ปลาค่อนี่ เออ มันหยุดเข้าไปได้หัน ติดวึบขึ้นมาอยาตุ่ม เออ เอา เบ้อเร่อเบ้อร่า ได้แล้ว เอาแล้ว ไป โอ้ย แบตจะหมด
อุ้ย มันก็เต้นแฮง
อันนี้บักม่วงน้อยหรือบักม่วงปลาซิวนี่ ดกคัก พื้นบ่อยาก ชัดๆ บักม่วง นี่โฮมนี่อ้วน บ่แล้ว บ่ได้ซื้อมาจักเทื่อ สิเฮ็ดหยัง เด็กๆ กินเฮ็ด โอ้ เข้าแล้ว เข้าแล้ว
บ่ออกแล้ว ออกฝั่งพี่
เสร็จ แถวปลาค่อหลาย เถอะหลายบ่ บ่แม่น เขาอันรถพ่อเฒ่าเขา ตาอันมาไถเอง เขามีรถ ไป
น้ำพ่อยไปใส่ละ
ไป มาดูอีกฝั่งอีกรอบ จะครึ่งสระแล้ว ไอ้บ้านเป็นรัด ปลาค่อบ่ ใหญ่ <laughs> นี่หยัง ปลาค่อใหญ่ ไปไปไป เรามาลุ้นกัน หากระสอบไปเก็บ เตรียมกระสอบไปทานแล้วนี่ เดี๋ยวไปดูกันจ้า ไปไป ขอให้มันหมาน ปลากับคนไผสิเก่งกว่ากัน เอาสิ มาดึงหิมขึ้นว่าซั่น เอากระสอบยายตุ้ม
ใส่หกสถานด้วย
เบิ่งลุ้น เตรียมสิเล่นน้ำแล้ว อ่ะ ลุ้นจะได้จักตัว แน่ ว่าได้พอโต โอ้
ยกขึ้นกันแม่
เออ แถวผมมันอะไรพุ่น
บาทหนึ่งก็เจ้า
เอาได้หลายบาทก็ได้ดอก
ปล่อย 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 แม่กับชิงขึ้นได้ที่แหละ
ร้อยก็นะไว้ ร้อยไปเอา
อ่ะ ไปล็อตสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายจะได้ไหม แจ๋สุดท้ายพอดี
ย่างไปโลด เจ้าจะไปสนใจตัวมันรอด
มันสิเข้าแยงเจ้าบ่ เจ้าบ่ต้องไปลัดมันเด้อ สวดขึ้นเลย เลิกอยู่บ่ ซ้ำนั่น เออ เล่นซ้ำหั่นละ เออ เดี๋ยวมันบ่อนอยู่ มันต่ำแล้ว ต้องมีโตเขาแล้วเมื่อกี้นี่ นั่น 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 นั่น
ไม่ ไม่ บ้าน
บ่ค่อยไง
บ้านมึงอันนี้ แม่นมึงดึงขาวมันติ
เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ท่านผู้ชม เออ เอา
เชื่อมันลอยได้นะ ใช่ พอเราไปแล้ว เอาหัวตรงๆ อย่าเกร็ง พี่ใหม่ไม่ทำให้จม ปล่อยตรงๆ เอาหัวลง
น้ำเขาหู
มันเหอะหลายบ่
อุ้ยแต่ว่าผมก็จะเปียก
มันดุดอยู่ทางพุ่นติท่าน ยก ยก ลุ้น ฮึบ มันรอดบ่ ได้แล้วหนึ่งตัว ได้จักตัว โอ้ย ปลาค่อบ่ได้พอตัว ปลาสูตรได้ถุงพลาสติกพร้อม